ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับจะ มานะครับทำลาบเป็ดนะครับสู่ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับแล้วก็ชวนมากินด้วยกันนะครับ ลาบเป็ดนะครับ ต้มนะครับต้มแล้วก็ลาบ เป็ด อันนี้คือเป็ดพันธุ์บาบารี่นะครับ ต้ม น้ำซุปอร่อยๆนะครับลาบเป็ดวันนี้วันวันครูนะครับวันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นวันครูนะครับวันหยุดตรงกับวันเสาร์นะครับ ทำลาบเป็ดนะครับกินอร่อยๆนะครับ กุ๊กมือดีนะครับมันวันนี้นะครับมีกุ๊ก กุ๊กมือดีฝีมือมาจากกรุงเทพนะครับประสบการณ์นะครับ เป็นกุ๊กนะครับ จะมาทำลาบเป็ดนะครับอร่อยอร่อยนะครับ
จะมีอะไรบ้าง เครื่องเทศมีอะไรบ้างแม่ไอ พ่อครับมีเครื่องเทศอะไรบ้างพ่อครับ
นุ่นไงอยู่ในเครื่องอยู่ในหม้อ ทำให้ปรุง จับนิ่งๆนะครับปื้ม กล้องจับนิ่งๆอย่าแกว่งไปแกว่งมานะครับ จับนิ่งๆมือนิ่งๆครับ มือกล้องต้องนิ่งๆครับ ท่านผู้ชมตาลายนะครับเขา ดูแล้วเวียนหัวนะครับ
ต้มน้ำซุปอะไร
เป็ด ต้มน้ำซุป
เป็ด
เป็ด
เป็ด อุคอ ตืม
เป็ดนะครับราคาถ้า
หัว
ยัง ยังเป็ดยังไม่ถอนขนนะครับเป็ดตัวเป็นๆกิโลละแปดสิบ แต่ถ้า ชำแหละแล้วนะ อะไรเรียบร้อยแล้วโลละร้อยห้าสิบนะครับเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับอันนี้คือ
แพง
แพงมากอันนี้ตัวนี้นะครับเป็ดตัวนี้ราคาซื้อมาสามร้อยบาทนะครับสองกิโล
โอ้โหน่า
นะครับ แปรสภาพแล้วจะราคาจะสูงมาก แพงมากนะครับ ครับทั้งหมดสองกิโลนะครับเป็ดตัวนี้นะครับ
หัวเป็ดหัวเป็ด
ถือว่า
หัวเป็ด
ใหญ่นะครับ
โอ้บาดหัว
ผ่าเลยครับผ่าเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่น่าดูเลย ฟันหัวเป็ด
ปกติจะต้องเอาไป ย่างนะครับทาบีนะครับ ทาบีหรือทาดีนะครับ
โอ้โห
เอาไปย่างอร่อย
เห็นสมองอ่ะ เห็นสมองเป็ดเรียบร้อย
วันนี้เราจะนำ
น่าสยอง
เราจะนำไปต้มนะครับ ใส่หม้อต้มนะครับที่เรา ตั้งไฟเดือดแล้วนะครับเอาไปต้มนะครับ โอ้เยอะมากเลย เกือบเต็มกะละมังนะครับเป็ดตัวเดียวนะครับใหญ่มาก
หัวสมอง
ครับมาดูน้ำซุปนะครับมาดูน้ำซุป ดูน้ำซุป
มันน่าสยอง
ต้มให้เปื่อยนะครับน้ำ อยากให้อร่อยต้องใส่ใบหม่อนนะครับเอาใบหม่อนมาใส่นะครับต้มเป็ดนะครับจะได้กลมกล่อมนะครับ
ใบหม่อนคืออะไร
ใบหม่อน
<laughs>
หม่อนคืออาหาร
หันมาเพิ่ม หันมา
ใบหม่อนคืออะไรอ่ะ
ก็ใบหม่อนครับต้นหม่อน
ต้นหม่อน
ทำดีๆเพิ่ม
ต้นหม่อนอันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ขา
ต้นหม่อนอยู่ไหน
เดี๋ยวจะเอาต้นใบหม่อนมาใส่นะครับ
ใบหม่อน
มัลเบอรี่
ใบหม่อนคืออะไรอ่ะไม่เคยดู
อาหารมอน อาหารตัวไหม
ตัวหม่อน
หม่อนไหมนี่ครับเคยเรียนไหม
อาหารตัวไหม
ไม่เคยได้ยิน
เคยเรียนหนังสือไหมครับ
ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินใบหม่อน
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
เคยเห็นชื่อหม่อนหม่อน ใบหม่อน
เอามาดูมาดู มาดูนี่มาดูหม้อต้มก่อนแป๊บนึง นะครับเราต้มไว้นะครับประมาณ ห้าสิบนาทีนะครับเกือบชั่วโมงจะได้ เปื่อยๆนะครับอันนี้ตั้งไฟไว้ก่อนนะครับ
เกิดน้ำค้างทำไมพ่อ
สุดยอดนะครับ
เกิดน้ำค้าง
โอเคโอเคสำหรับเดี๋ยวรอดูในการปรุงนะครับปรุงลาบเป็ดตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณมากคุณปื้มนะครับเป็น คนถ่ายวิดีโอนะครับ
ขอปิดน้ำแป๊บนึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก